เก็บไว้ดูสองคนตายายเรา เอาไปนู่นเลย
มา
ถูกด้านปะ
ได้แล้วได้แล้ว
เออถูกแล้ว
ไปที่นี่เอา
โอ้ยโอ้ย น้องร่วงนะ
สวัสดีครับ
เจ๊ มา ใครถืออาเจ๊นั่งกลาง
เอออย่างเงี้ยคือ
นี่นะเดี๋ยวมาไปเอาเค้กก่อน น้องอย่าเพิ่งร้องดิ
จ้ามันจะจริงจ้าแล้วมันจะจริงจ้าแล้วมันจะ
ทำไมกินหัวน้องเข็ม
หืม
กินหัวน้องเข็ม จ๋ามันจะกินจ้ามันจะนั่งหัวมันสิครับ จะกินจ้ามันจะกินจ้า
ใช่ใช่กัน
ไฟแช็ก
เอาไปไหม
Happy birthday to you. Happy birthday
อยู่ตรงไหนบอก
เขาก็บอกไม่ถูกว่ะเปิดหน้า
Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to บลีดูบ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 ู
รูดมากไม่กลัวนี่หลุด
ลืมมาเลย
Happy birthday to
นี่ นี่ ใช่ไหมใครเนี่ย
มา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยจุดถ่ายอันนี้ก่อน ไปเรียนดูกล้องไปเรียนดูกล้อง
ดูกล้อง
นี่ครับ
อุ้ยใครแอบมองอะไรอยู่อ่ะ ใครแอบมองอยู่
เวลิส1 ขวบครับ
หนึ่งขวบ
หนึ่งขวบ
หนึ่งมองกล้อง
หนึ่งหนึ่งเจ๊หนึ่งหนึ่ง
เจ๊หนึ่งหนึ่ง
ขวบหนึ่งขวบ เอ๊ะ
นี่เวลิสมองกล้อง นี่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 
ตัวอะไรอ่ะ
เอาอะไรล่อให้มองดีวะ
ไหนจะธรรมดาเด็ก1 ขวบ1 ขวบนิดนึง
นี่นี่นี่เจ๊หมาม้าบังบังเจ๊ไม่เงา
มาเป่าเค้กได้ไหม
ปิดไฟปะ
เดี๋ยวป้าปิดให้
อ่ะป้า
ป้าจุดแล้วปิดไฟนะ
มาจุดเองป้าไปปิดไฟ
โอเค โทรศัพท์มาเลยหนึ่งสอง
โอ้มืดตึ๊บเลย Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday ต้องเปิดไฟป่ะ
Happy birthday to you อ่ะเปาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดี๋ยวเจ๊ช่วยน้องเป่า
ขอให้ มีความสุขนะครับ
เพียง
เพียง เนี่ยแหละ มันได้ story ได้ content ตรงนี้แหละ เนี่ยแหละ มันได้ตรงนี้แหละ โอเคไหม ไปมาเก็บ
อืม
น่าได้รูปแล้วมั้ง ได้ story ได้รูปได้ content ตรงนี้แหละ
นี่
รักมานะ ถีมือเวลิสแล้ว
มา อร่อยดีอ่ะ กิน
อร่อยปะ เลอะชุดที่นอนแล้วลูก
อร่อยดีนะ
เดี๋ยวมาม่าหาทิชชู่เปียกก่อน
กินว่ะนะ
มันหวานไง
อร่อยดี
มากดปิดเลยก็ได้
อุ้ยมาอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวมดขึ้นตอน
ปรากฏปิดนะ
เดี๋ยวตกก่อนน้องมาก่อนลูก
อร่อยจังเลย